สวัสดีค่ะ พบกับ COME ดู CHANNEL อีกแล้วนะคะ กับช่วงสาระน่ารู้ค่ะ รู้หรือไม่ รู้หรือไม่วันนี้นะคะ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมหมอผ่าตัดต้องใส่ชุดสีเขียวหรือว่าสีฟ้า วันนี้แอดมีคำตอบค่ะ หลายคนคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมหมอผ่าตัดในห้องผ่าตัดต้องใส่ชุดสีเขียวหรือว่าสีฟ้า เหตุผลส่วนหนึ่งก็เพราะว่า สีเขียวหรือสีฟ้าจะช่วยให้ดวงตาของศัลยแพทย์มุ่งเน้นไปที่สีแดงหรือเลือด จะทำให้คุณหมอมีสมาธิในการผ่าตัดมากขึ้นค่ะ การมองสีเขียวหรือสีฟ้าทำให้สายตาของศัลยแพทย์ที่มองแต่สีแดงของเลือดนั้น ได้ผ่อนคลายนะคะ หากแพทย์ต้องมองแต่สีแดงของเลือด และเสื้อยังมีสีแดงอีก ตาก็จะเริ่มล้าค่ะ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ได้น้อยลง พอกลับมามองที่คนไข้ สัญญาณที่ส่งมายังสมองก็จะยิ่งอ่อนลงค่ะ ทำให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นความแตกต่างในแต่ละจุดของแพทย์ลดลงนั่นเองค่ะ